I got a little lost in
ไล่ไทม์ไลน์สิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกห้า นะครับ เราเองก็ได้รับการ subscribe ตัว Warrant สาม ของ ALPHAX นะฮะ ก็เป็นที่พึงพอใจมากๆนะครับ เราเองได้รับเงินจากการเพิ่มทุนจาก Warrant เนี่ยมา ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านนะฮะ ก็ตัวนี้เองก็จะเป็นเงินทุนที่สำคัญในการที่จะขยายธุรกิจต่อไปในอนาคตนะครับ ประกอบกับในช่วงประมาณเดือนเมษาถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา เราได้ทำการ Take over บริษัทมาทุนเช่าสินเชื่อจำกัดมหาชนที่ลาวนะครับ เป็นบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะฮะ แล้วก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ลาวอยู่แล้วด้วยนะครับ สิ่งที่วันนี้ได้มาพูดถึงคำว่า Big Change คือการขยายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกัญชากัญชงเอง แล้วก็ธุรกิจที่ลาวนะฮะ เดี๋ยวผมขอเล่าในแง่ของกัญชากัญชงก่อนนะครับ ในแง่ของกัญชงเราเองเป็นทั้งต้นน้ำแล้วก็กลางน้ำนะครับ ก็คือการปลูกแล้วก็การสกัด เราเองเป็นเจ้าแรกที่ได้รับ ใบอนุญาตสกัดกัญชงนะฮะในตลาดนะครับ แล้วก็เราเองเตรียมที่จะติดตั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่ขึ้นประมาณ หนึ่งร้อย เท่า ก็คือประมาณ สามหมื่น กิโลกรัมต่อเดือนนะฮะ ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเองได้เปิดร้านชื่อ Craft Original นะครับ เป็นร้านขายช่อดอกกัญชา เป็นเจ้าแรกในตลาดหลักทรัพย์ไทยที่ทำร้านกัญชาตรงนี้นะฮะ เมื่อเดือนหกที่ผ่านมาประมาณแค่ครึ่งเดือน เรามียอดขายจากช่อดอกกัญชาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก ล้านบาทนะครับ แล้วก็เราเองก็เตรียมที่จะขยายต่อไปในแง่ของหัวเมืองต่างๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ในธุรกิจมหทุนเช่าสินเชื่อนะครับคำว่า Big Change คือการที่เราได้ประกาศออกไปว่าเราจับมือกับร้านทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาว ก็คือร้านชื่อคำภูวงนะฮะ คำภูวงมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด สาขานะครับ แล้วก็มียอดที่คาดว่าน่าจะให้เราสามารถปล่อยสินเชื่อได้อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาททองนะครับ หรือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ล้านบาทต่อเดือนนะครับ ปัจจุบันเองเราเลยทำการ projection อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านบาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยของทองรูปพรรณที่เราจะปล่อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเยอะกว่าดอกเบี้ยที่เราทำอยู่ณปัจจุบัน และหาก demand ตรงนี้เพิ่มขึ้น ยอดพอร์ตสินเชื่อที่เราจะปล่อยทองรูปพรรณเนี่ยก็จะขึ้นมาพอเทียบเท่าพอๆกับมอเตอร์ไซค์ที่ปล่อยอยู่เลยครับผม แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ Big Change มากก็คือการที่เราเริ่มมีกำไรในทุกไตรมาสแล้ว เป็นการ turn around อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็จะ sustain มากขึ้นเนื่องจากธุรกิจ สาม ตัวนี้เริ่ม run จริงๆแล้วนะครับ ปีนี้เองก็จะได้เห็นในครึ่งปีหลังนะครับ จะเห็นรายได้จากการรับรู้รายได้จากการโอนของโครงการอสังหาชื่อ The Whaler รามอินทราจะเห็นยอดขายจากกัญชารวมทั้งหากอย.เริ่มอนุญาตลูกค้าของเราในการขึ้นทะเบียนสินค้าที่มีสารสกัดกัญชงอยู่ในสินค้าเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นรายได้จากการขายสารสกัดกัญชงแล้วนะครับประกอบกับตัวมหทุนเช่าสินเชื่อเองนะครับก็จะเห็นว่ากำไร net profit จะมากขึ้นเนื่องจากผมทำการลด cost of fund ลงเรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะเห็นรายได้จากการปล่อยกู้มากขึ้นเนื่องจากผมเองก็เพิ่ม product ใหม่แล้วก็คือเรื่องทองรูปพรรณ สำหรับรายได้หกร้อยล้านที่เรา project ไปในปีนี้นะครับ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านเนี่ยจะมาจากโครงการ The Whaler รามอินทรานะครับซึ่งโครงการนี้เองมีอยู่แค่ ยี่สิบสาม ยูนิตแล้วเราปิดการขายไปแล้ว สี่ ยูนิตภายใน สอง อาทิตย์นะครับก็คาดว่าเราจะขายจองและโอนรับรู้รายได้ให้จบภายในปีนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวรายตัว gen generate รายได้หลักในปีนี้นะครับส่วนถามว่า upside ที่สำคัญผมคิดว่าในปีหน้าจะเห็นการเติบโตอย่าง significant มากๆกับตัวของมหทุนแล้วก็กัญชงและกัญชาที่เราเพิ่งเอ่อเปิด บี ยู ใหม่ภายในปีนี้ครับ ตัวอสังหาเนี่ยมันรันด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเองก็มีการรับรู้รายได้จากคอนโดมาก่อนชื่อไอคอนอ่อนนุชหรือไอคอนเจ็ดสิบเจ็ดเราก็เอาเงินทุนหมุนเวียนเนี้ยมาก่อสร้างตัวโครงการ The Whaler ซึ่งเป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะครับตัวอสังหาเองก็จะไม่ได้need เงินทุนเยอะขนาดนั้นนะครับ ในแง่ของกัญชากัญชงเองเราก็มีการลงทุนไปก่อนหน้านี้แล้วปัจจุบันเองอยู่ในแง่ของ progress ของ installation มากกว่าแล้วก็อาจจะเป็นการลงทุนในแง่ของการเปิดร้านหรือพัฒนาระบบการขายออนไลน์ให้มันดีขึ้น หรือ marketing นะครับซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาถึงตัวมหทุนเช่าสินเชื่อเองนะฮะเราเองทำการกู้เงินมาปล่อยในลาวอีกทีเรากู้จากแบงก์พาณิชย์ในไทยนะครับยกตัวอย่างเช่น Exim Bank เป็นต้นนะครับกู้จากไทยแล้วไปปล่อยในลาวครับเราเลยไม่ได้ใช้ Equity เยอะขนาดนั้นหลักๆ Equity ที่จะใช้จะเป็นพวกหลักประกันเงินกู้มากกว่านะครับเมื่อไหร่ที่มหทุนมันยืนได้ด้วยตัวมันเองมี in มี cash inflow ที่ sustain มากขึ้นพอที่จะไปจ่ายดอกเบี้ยเองแล้วหรือคืนเงินกู้เองแล้วเนี่ย Equity ตรงนั้นที่เราเอามาเป็นหลักประกันแบงก์ก็จะกลับมาหาเราอยู่ดีฉะนั้นปัจจุบันเองเราก็มองถึงการใช้เงินทุนตรงนี้นะฮะในการขยายหรือทำ เอ็ม แอนด์ เอ กับบริษัทอื่นๆเพื่อที่จะขยายตัว สาม บี ยู เนี่ยให้เติบโตให้มากขึ้น โดยรวดเร็วอะครับ สำหรับในแง่ของตัวอสังหานะครับผมคิดว่าไม่ได้มีผลอะไรมากเอ่อเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เองเป็นตัวหนึ่งเนาะที่ยังเป็น demand ปัจจัยสี่ของคนไทยอยู่รวมทั้งการที่เปิดประเทศแล้วเนี่ยทำให้มีนักเอ่อนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนมากขึ้นนะครับประกอบกับนักลงทุนจีนเองก็เริ่มหันกลับเข้ามาสนใจประเทศไทยแล้วในแง่ของกัญชากัญชงจะมีความเสี่ยงก็คือเอ่อความไม่แน่นอนของมาตรการรัฐมากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีสองมุมมองไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติ เปิดให้ใช้กัญชาได้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียกันแน่ อันนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับเราเองก็เลยต้อง wait and see ปัจจุบันเองเราก็เลยลงทุนแค่ร้านเดียวนะครับก็คือที่อุดมสุข สามสิบ รวมทั้งเเราพัฒนาระบบการขายไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ My Shop นะครับในเว็บไซต์ หรือว่าตัวใน Facebook ไอ จี ต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีcost อะไรมากมาย แล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนในทุกเมื่อนะครับ ส่วนความเสี่ยงที่ลาวนะครับ ผมคิดว่าค่าเงินกีบที่สูงมากขึ้นก่อนหน้านี้ที่เป็นเงินเฟ้อเนี่ยมันเกิดมาจาก การที่มีคนมาเล่นค่าเงินมากกว่า ไม่ได้เป็นการที่เศรษฐกิจจะแย่แล้วเหมือนประเทศอื่นๆ ที่ล่มสลายด้วยค่าเงินที่เฟ้อจนเกินไปนะครับ คนลาวยังมีการจับจ่ายใช้สอยอย่างปกตินะครับ ยังไปเที่ยวผับยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ ภาพที่คนไทยเห็นว่าคนลาวไปเติมน้ำมัน จอดรอ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง เกิดขึ้นแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็แล้วก็รถไฟเองเนี่ยรถไฟความเร็วสูงที่เกิดขึ้นในลาวที่จีนลงทุนให้เต็มทุกขบวนตลอดเวลานะครับ หาตั๋วยากมาก tourism กำลังกลับมา เศรษฐกิจในลาวกำลังบูมนะครับ แล้วก็ค่า จี ดี พี ของเราเองก็เติบโตขึ้นครับ ก็เราก็เลยมองว่าตรงนี้แหละที่จะเป็นโอกาสของเราในการเข้าไปลงทุนในลาวมากขึ้นครับ หลังจากนี้นะฮะก็หลังจากที่เราทำการแถลงข่าวไปแล้วเกี่ยวกับ Big Change ตรงนี้นะครับ ก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านเห็นแล้วก็ wait and see ดูว่าสิ่งที่เราพูดไปสิ่งที่เราคิดไว้แล้วก็วางแผนไว้จะเป็นยังไง แต่ผมเชื่อว่าในวันนี้เราได้เปิดเผยแล้วก็ได้บอกอย่างชัดเจนแล้ว even ในไตรมาสสองเองที่ขาดทุนก็ขาดทุนในแง่ของบัญชี ไม่ใช่ขาดทุนจาก performance ครับ คิดว่าตอนนี้เองเราผ่านจุดที่ต่ำที่สุดและผ่านจุดของการ turn around อย่างจริงจังแล้วครับผม
I got a little lost in the possibility. Got a little lost in the thought of you and me. If I told you I was living just a little bit in the past.